เปิดช็อตเด็ดพีระพันธุ์ค่ะตอกหน้าทักษิณหลังจุ้นพื้นที่ทับซ้อนค่ะฉะแรงไม่เอาพลังงานแลกเส้นเขตแดนค่ะ นายทักษิณค่ะเคยได้พูดไว้ในการแสดงวิสัยทัศน์นะบอกว่าเขตทับซ้อนทางทะเลนะเขตทับซ้อนตรงนั้นเนี่ยถ้ามีทรัพยากรอยู่นะก็ถือว่าแบ่งกันคนละห้าสิบนะเหมือนสิ่งที่เราเนี่ยก็ทำกับมาเลเซียมาแล้วนะอันนี้ก็เป็นหลักที่คงต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำมันแก๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะอีกสักไม่เกินยี่สิบปีก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งคุณพีระพันธุ์ค่ะได้กล่าวบอกว่าขอยืนยันนะว่าไม่ว่าจะเป็นผมหรือท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศนะท่านนายกอะไรต่างๆเนี่ยนะเราทุกคนรักประเทศไทยและเราก็หวงดินแดนไทยนะโดยเฉพาะผมยืนยันวันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานท่านไม่ต้องห่วงครับผมไม่มีวันเอาทรัพยากรของชาติมาแลกกับเส้นเขตแดนนะผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลนะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านั่นเองนะคะได้เปิดเผยผลการสำรวจของประชาชนเรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองนะรายไตรมาสครั้งที่สามทับสองห้าหกเจ็ดนะคะทำการสำรวจระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะจากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและก็รายได้ทั่วประเทศนะรวมทั้งสิ้นจำนวน สองพัน หน่วยตัวอย่างค่ะจากการสำรวจค่ะเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งค่ะร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารอุ๊งอิ๊งชินวัตรนั่นเองค่ะพรรคเพื่อไทยนะเพราะมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะอันดับสองร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์นะคะระบุบอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะอันดับสามร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนค่ะเพราะเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิดและก็ทัศนคติที่ดีนะคะอันดับสี่ร้อยละ แปดจุดหกห้า ระบุว่าเป็นนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะเพราะเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือและก็มีประสบการณ์ด้านการบริหารค่ะส่วนอันดับห้าค่ะร้อยละ สี่จุดแปดศูนย์ ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์จากพรรคไทยสร้างไทยค่ะเพราะมีความสามารถและก็มีประสบการณ์ในการบริหารรวมถึงมีจุดยืนในการต่อต้านอำนาจเผด็จการทุกรูปแบบนะอันดับหกค่ะร้อยละ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทยนะคะเพราะมีความเป็นกันเองตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริตและก็มีจุดยืนในการทำงานที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการทำคลิปขึ้นมานะระหว่างคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคแล้วก็นายทักษิณชินวัตรค่ะก็เอามาชนกันนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเขตทับซ้อนทางทะเลค่ะโดยทางด้านของนายทักษิณนะคะได้พูดในงาน Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะการเปิดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ครั้งสำคัญของนายทักษิณชินวัตรนะเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจซึ่งก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่นายทักษิณได้กล่าวบอกว่าอีกอันหนึ่งที่อดพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของการเขตทับซ้อนทางทะเลนะคะความจริงเนี่ยเขตทับซ้อนทางทะเลนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดนนะหลักมันเนี่ยก็คือว่าประเทศเราเนี่ยอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้นะลากไปนะสองร้อยไมล์ทะเลค่ะอันนี้เนี่ยตามหลักกฎหมายสากลเลยนะประเทศเพื่อนบ้านสมมุติว่ากัมพูชาเนี่ยไหล่ทวีปอยู่ตรงนู้นลากมาสองไมล์ทะเลนะเขาบอกว่าถ้าเกยกันตรงไหนเนี่ยเราถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตทับซ้อนนะคุณผู้ชมนะซึ่งเขตทับซ้อนตรงนั้นเนี่ยถ้ามีทรัพยากรอยู่ก็ถือว่าให้แบ่งกันคนละห้าสิบนะเหมือนสิ่งที่เราเนี่ยทำกับมาเลเซียมาแล้วนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นหลักที่คงต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นนะน้ำมันแก๊สที่มีตรงนั้นเนี่ยอีกสักไม่เกินยี่สิบปีเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคนเราเนี่ยเริ่มรังเกียจฟอสซิลแล้วจะไปใช้แต่กรีนอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าช้าเนี่ยก็เท่ากับว่าทิ้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ใต้ดินก็เลยต้องอาจจะต้องทำนะแต่ทำเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยนะคะเขาบอกว่ากำลังให้เขาเนี่ยศึกษาว่านอร์เวย์เนี่ยที่เขาทำกันยังไงนะที่เอาผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาตินี่กำลังให้เขาศึกษาอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมแต่ในขณะเดียวกันนะมันจะทำให้พลังงานที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยถูกลงไปเฉลี่ยพลังงานที่เรานำเข้าเนี่ยทำให้เราเก็บค่าไฟได้ถูกลงทำให้เราได้ใช้น้ำมันได้ถูกลงใช้แก๊สหุงต้มถูกลงฮะนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าต้องซีเรียสเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปคุณทักษิณกันค่ะ
เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละห้าสิบ
ขณะที่ทางด้านของนายพีระพันธุ์นะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะก็ได้กล่าวนะครั้งหนึ่งเนี่ยท่านได้กล่าวในที่ประชุมวุฒิสภานะครั้งที่ ยี่สิบแปด กรณีที่มีผู้อภิปรายนะบอกว่าอย่าเอาเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันนะมาแลกเส้นเขตแดนนะซึ่งคุณพีระพันธุ์ค่ะก็ได้กล่าวนะบอกว่าผมขอยืนยันไม่ว่าจะเป็นผมหรือท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศนะท่านนายกเนี่ยเราทุกคนรักประเทศไทยและเราก็หวงแหนดินแดนไทยโดยเฉพาะผมผมยืนยันครับนะวันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานท่านไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่มีวันเอาทรัพยากรของชาติมาแลกกับเส้นเขตแดนครับนะผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นนะผมจะไม่มีวันนะผมทราบว่าปัญหาเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศนะการที่จะต้องเตรียมพร้อมเรื่องของการพร้อมของพลังงานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆนะเป็นเรื่องสำคัญยิ่งแต่ไม่ว่าจะสำคัญอย่างไรนะขอให้ท่านมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าความเป็นไทยเอกราชและก็อาณาเขตของชาติไทยค่ะเดี๋ยวไปฟังคลิปคุณพีระพันธุ์กันค่ะ
เมื่อสักครู่ท่าน พูดบอกว่าอย่าเอาเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันมาแลกกับเส้นเขตแดน ผมได้ขออนุญาตจำเป็นต้องขอเวลาเล็กเดียวนิดเดียวครับ ผมขอยืนยันท่านครับว่าไม่ว่าจะเป็นผมหรือท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศท่านนายกเราทุกคนรักประเทศไทยครับ และเราก็หวงดินแดนไทยโดยเฉพาะผมเนี่ยผมยืนยันครับ วันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานท่านไม่ต้องห่วงครับ ผมจะไม่มีวันเอาทรัพยากรของชาติ มาแลกกับเส้นเขตแดนครับ ผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นครับ ผมจะไม่มีวันครับ ผมทราบว่าปัญหาเรื่องพลังงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศ การต้องเตรียมพร้อมเรื่องการ พร้อมของพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญยิ่งครับ แต่ไม่ว่าจะสำคัญอย่างไร ขอให้ท่านมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าความเป็นไทยเอกราชและอาณาเขตของชาติไทยครับขอบคุณครับ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ